3 เรื่องเด่นเดือนมกราราศีพิจิกครับมี3เรื่องเด่นๆที่คุณต้องเจอนะครับที่คุณต้องเตรียมตัวป้องกันระมัดระวังนะครับแบบจังๆเลยนะฮะเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะฮะดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่จุดเกิดเขาเรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์เป็นเกณฑ์ของเสน่ห์คนราศีพิจิกมีเสน่ห์ครับเดือนนี้นะฮะเรียกว่ามีโอกาสที่คาดโสดนะครับจะมีคนเข้ามาคุยหรือว่าคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีกับเรานะฮะแล้วก็มีความผูกพันใกล้ชิดเป็นพิเศษหรือว่าถ้าใครที่เรียกว่าอยากคบกับใครฮะหรือว่าชอบใครอยู่ครับเป็นช่วงเรียกว่าคุยนะหรือว่าจะติดต่อหรือว่าจะโทรหาจะหาวิธีจะพิมพ์หรือว่าส่งเมสเสจอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับความรักครับคุณเน้นในช่วงเดือนนี้เรื่องของเสน่ห์ได้สำหรับเรื่องของความรักนะแต่ว่าบางคนมีคู่มีแฟนแล้วนะฮะก็ไม่อยากยุ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับมันก็ใช้ประโยชน์อะไรได้อีกครับใช้ประโยชน์เรื่องของการงานก็ได้นะฮะสมมติคนเป็นพ่อค้าแม่ค้านะหรือว่าเป็นเซลล์นะฮะคือต้องพบปะผู้คนงานที่ต้องเจอคนเลยนะครับใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์แปลว่าคุณคุยอะไรกับเขาเขาจะเชื่อถือเราได้ง่ายจะโน้มน้าวใจคนได้ง่ายเพราะว่าคนราศีพิจิกเนี่ยดาวพุธก็ยังโคจรนำหน้าจุดเกิดอยู่พุธคือปากพูดคุยวาจายิ่งเด่นไปใหญ่ครับแสดงว่าช่วงเดือนนี้เน้นเรื่องของเงินทองเอาเสน่ห์มาใช้เกิดประโยชน์นะครับในการคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าลูกค้าหรือว่า present ตัวเองนะครับหรือว่าโปรโมทงานตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าพยายามหาวิธีที่จะนำเสนอนะครับผลงานตัวเองหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะโดดเด่นแล้วก็จะสำเร็จเป็นพิเศษนะครับรวมถึงนะครับมันมีดวงที่เกี่ยวพันนะฮะกับเรื่องของคนใกล้ชิดนะครับเราสามารถคุยกับแฟนแฟนซื้อนี่ให้หน่อยช่วงนี้แฟนอยู่ใกล้ชิดเราดีเนาะหรือว่าอยากให้ทำอะไรให้นะก็สามารถทำได้ครับเรียกว่าใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์ในมุมของคู่ครองคนรักเรื่องของการค้าขายเรื่องของการเจรจาเรื่องของการ present งานนะฮะนึกภาพออกเนาะฉะนั้นนี่คือเรื่องแรกครับที่เด่นพิเศษครับเรื่องต่อมาคือเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของระมัดระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับมันมีดวงคนใกล้ตัวเนี่ยป่วยไข้ไม่สบายเรียกว่าเป็นจังหวะที่อาจจะเป็นบุปการีเรานะครับแฟนเราลูกเรานะครับบางคนเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับป่วยไข้ไม่สบายในช่วงนี้เรียกว่ามันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ดูแลแค่ชิดหรือว่าแค่มองเฉยๆก็ไม่น่ามีอะไรนะครับแปลว่าถ้าคุณเห็นนะฮะคนในบ้านเราอยู่ๆก็ไอแคกๆนะครับเหมือนจะไม่มีอะไรคุณรีบดูแลเลยนะอย่าไว้วางใจครับจะทานยาจะหาหมอจะอะไรก็ตามครับคือให้สังเกตเลยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านนะฮะหรือเห็นสัตว์เลี้ยงของเราครับช่วงนี้ซึมๆเดี๋ยวคงหายเพราะอากาศมันเย็นไม่ครับคุณดูดีๆครับจับสังเกตดีๆถ้าทำท่าไม่ดีหรือเปลี่ยนแปลงไปหาหมอนะครับเรียกว่าต้องดูแลเรื่องของคนในครอบครัวใกล้ชิดเพราะว่ามันมีดวงของคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบาย กายไม่สบายใจนะครับบางทีเราเห็นเขาทานข้าวเนาะลูกเรายิ้มแย้มแจ่มใสทั่วไปเหมือนไม่มีอะไรหรือว่าบางทีดูเงียบๆนิดๆคงจะเป็นอารมณ์ฮอร์โมนปกติไม่ครับเขาอาจจะมีอะไรในใจครับแปลว่าช่วงเดือนนี้คุณต้องจับสังเกตหรือให้เวลาหรืออาจจะบางทีถามถ่ายทั่วไปก็อาจจะไม่บอกเนาะก็อาจจะหาเวลาคุยให้มันเหมือนกับสนิทกันเป็นพิเศษครับนี่มันรู้ดวงล่วงหน้ามันช่วยได้แบบโอ้โหทันเวลาแล้วมันจะไม่ต้องมาแก้ปัญหาในภายภาคหน้านะฮะฉะนั้นตัวนี้คอยดูดีๆนะครับแล้วก็ข้อต่อมาข้อที่3ครับมันเป็นเรื่องของการงานครับดาวการงานโคจรอยู่ในตำแหน่งสวยงามเดี๋ยวจะอยู่ในตำแหน่งกดุมภะแล้วก็โคจรตำแหน่งสหัชชะแสดงว่ามันมีโปรเจกต์ใหม่ๆงานมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้ของขวัญรางวัลหรือว่ามีอะไรพิเศษพิเศษเกี่ยวข้องกับการงานนะครับแสดงว่าคุณ speed งานได้หรือว่าคาดหวังการงานได้หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นก็รับทำนะฮะบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่นำเสนออะไรบางอย่างมาคุณรีบทำนะครับคุณอย่าเร่งอย่าล่าช้านะฮะเพราะว่าดวงมันเด่นฉะนั้นงานเดือนนี้นะครับมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนแปลงบางอย่างแน่นอนคุณพยายามตามติดดีๆจัดการแก้ไขแก้ปัญหาหรือว่าจะทำอะไรให้งานมันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี speed งานแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ดีๆครับในช่วงเดือนนี้นะผมมองว่ามีคนดูหรือจับตาดูคุณอยู่นะครับในตัวเราในผลงานของเรานะฮะแอบดูคุณอยู่เพราะฉะนั้นเราก็สร้างภาพลักษณ์ให้สวยงามมันก็จะได้ประโยชน์จากการที่เขาจับตาดูเราในเดือนนี้พอดีนะฮะนี่คือเรารู้ดวงล่วงหน้าหรือว่ารู้พฤติกรรมหัวหน้าจากดวงชะตาของเรานะครับฉะนั้นเรารู้แบบนี้ก็ speed งานได้สร้างภาพลักษณ์ดีๆแล้วก็สร้างผลงานให้เต็มที่นะครับหรือว่าจะ present งานจะ นำเสนองานนะครับหรือว่าจะทำอะไรที่เป็นงานเชิงรุกนะครับทำได้ครับเป็นช่วงที่ไม่ต้องตั้งรับมากหรือว่ารุกได้นะครับมีข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับการงานอันนี้ชัดเจนมากๆครับนี่คือเรื่องราวของ3เรื่องเด่นเดือนมกราคมชาวราศีพิจิกครับขอให้โชคดีมีความสุขในช่วงเดือนนี้ครับเป็นกำลังใจเสมอครับสู้ๆครับสวัสดีครับ